สวัสดีครับกลับมาพ้อกับลุงพลครับมื้อนี้ ใน channel ลุงพนธ์คนรักนกเขาใหญ่ครับ วันนี้ลุงพลกับ มี เพนียดเถรกวาดลาน มารีวิวให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งครับ เพนียดเถรกวาดลานใบนี้เป็น ก็เป็น เพนียดแบบตีกลับแล้วครับตีเข้าใน เอฟ ซี ทางจังหวัดนนทบุรีได้สั่งลุงพลเฮ็ดนะครับ จัดส่งมื้อนี้แหล้วครับ เพนียดเถรกวาดลานแบบตีกลับ เฮ็ดจาก ลวดสปริงครับ บ่มี งอบ่มี กดลงไปก็ดีดขึ้นนะครับ ตัว ตัวกรงเพนียดนี่ก็ การสานบ่แม่นเอาเอาเอาส่วนหลายเพนียดที่เขาเฮ็ดเฮ็ดเขาสิเอาด้ายสานแต่ของลุงพลตัวนี้สิ สานจาก ลวดสแตนเลสเบอร์สิบสามนะครับสแตนเลส ทนครับบ่ต้องพี่น้อง เอฟ ซี บ่ต้องห่วงนะครับว่าหนูสิกัดสิหยังขาดหรือไปส้นไปขูดแล้ว ตัวที่ เสือกตัวทักทักนี่สิขาดเพราะว่ามันเป็นสแตนเลสครับบ่เป็นสนิมครับ อ่า ตัวอกก็เฮ็ดจากไม้สัก ไม้สักท่องครับ ทนปวกทนมอดครับ บ่มีผุ จากปวกมอด อ่า ประตูเป็น ประตูเป็นประตูเปิดด้านข้างนะครับพี่น้อง ล็อกสองสั้น เปิดด้านข้าง สะดวกเวลานกใส่ครับ ตัวล็อกมีล็อกสองสั้นนี่ล็อกสั้นแรกเป็นคลิปล็อก จากตัวประตูเองแล้วก็ล็อกสั้นที่สองก็เป็นปิ้นล็อกนี่ครับ ล็อกเข้าไป ไม่ต้องห่วงว่าอ่าเวลาขึ้นต่อขึ้นไปของพกไม้เออของใบไม้ใบหยังเราสิดูดครับ ล็อกสองสั้นครับไม่ต้องห่วงครับแน่นตึ๊บมันไม่หลุด ค้อนก็เฮ็ดจากอ่าตัวนี้เครือเครือใส่ตันครับมีน้ำหนักเบา ความยาวสิอยู่ที่ เก้าสิบเก้าเซนครับตัวนี้ น้ำหนักก็อยู่ประมาณเท่าใดน้องบ่ได้สั่งเบิ่งล่ะพี่น้องเบาดีอยู่ครับ ก็มีเฮ็ดหู ให้หิ้วให้จับ เวลา ถือ คงทนแข็งแรงครับพี่น้อง ดีดขึ้นครับ บ่ได้ใส่ลวดจากท้องตลาดลวดตัวนี้มันเป็นลวดสปริงดีดดีดขึ้นได้คงทนแข็งแรง เบิ่งกลไกการเฮ็ดงานของมัน มาทดสอบเบิ่งครับ ใส่สีเมจิก งานครับ ลองเบิ่งอีกเทื่อนึง ครับก็สิจัดส่งมื้อนี้ครับ เอฟ ซี ที่ทางจังหวัดนนทบุรี พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็ โทรติดต่อเข้ามาได้ครับผม เดี๋ยวจะให้ เบอร์โทรไว้ท้ายๆคลิป ครับว่า ขึ้นลุงพลก็ยังมี เฮ็ดไปเรื่อยๆเด้อครับพี่น้องท่านใดสนใจก็ สอบถามเข้ามาได้ล่ะครับผม ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ในคลิปนะครับ ครับ ให้พี่น้องเบิ่งสั้นๆส่ำนี้ล่ะครับพี่ เดี๋ยวสิไปส่ง ของให้ เอฟ ซี ล่ะครับผม อ่าหลังจากแล้ว เพนียดใบนี้ก็ต่อไปก็เป็นกล่อง กล่องผ้าต่อครับ อ่าให้ เอฟ ซี ทางพูน จังหวัดนครศรีธรรมราชสั่งมาแล้วครับที่ได้เฮ็ดต่อจากใบนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวไปส่งของครับสวัสดีครับพี่น้องครับ